นอนแบบสวดมนต์อย่างเงี้ย สักพักหนึ่งเสียงเท้าแบบใกล้เราเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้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 เราเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็แบบ สวดมนต์อย่างเดียว จนเสียงลากเท้ามันมาหยุดอยู่ข้างหลังเรา
โอ้โห
เรื่องนี้ เป็นการเจอผีครั้งแรกของผม
โอ้
เลยปลดล็อกให้ผมแบบเลิกกลัวผีเลย
อ่า
อ้าวแสดงว่าแต่ก่อนพี่เอกกี้เป็นคนกลัวผี
กลัวมาก
อ่า
ผมดูหนังผีไม่ได้เลย
อืม
หลอนกับการดูหนังผีมาก ไม่ว่าจะดูเรื่องอะไรก็ตามต่อให้มันสนุกแค่ไหนก็ตามผมจะหลอนไปแบบ
อืม
2-3 อาทิตย์เลย
อืม
เวลาอาบน้ำ สระผมอะไม่กล้าเลยไม่กล้าหลับตาเลยเพราะกลัวลืมตามาแล้วแบบโหเป็นเลือดแดงฉานขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ
หลอนอยู่ในระดับนี้เลยนะ วันนั้น เป็นวันที่ผมยังทำเบื้องหลังอยู่ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่อโศก
อืม
อยู่ตึกที่อโศก
ตัวย่อก็ได้ตึกกอหม้อ
พูดชื่อเต็มๆเลยดีกว่า
<laughs> ตึกกอหม้ออ่ะ
ตึกกม
อืม
วันนั้นผม ทำงานจนดึก สักประมาณ ตี 2แล้ว
อืม
พี่คนหนึ่งพี่ที่ดูแลช่องชื่อพี่ลา
อืม
พี่ลาก็เดินมาหาผมที่ชั้น2บอกว่าเฮ้ยเอกพี่กลับแล้วนะ มึงกลับกี่โมงบอกผมไม่กลับพี่ผมนอนนี่เพราะว่าพรุ่งนี้มีถ่ายเช้า
อืม อืม
รายการแรกที่ผมทำนะตอนนั้นที่ออนเช้าสุดคือ 8 โมง
อืม
เราก็เตรียมพ็อป เพื่อที่จะรอถ่าย 8 โมง เตรียมพ็อปสักพักหนึ่งมีพี่คนที่เป็นรองจากพี่ลาก็คือพี่แบงค์
อืม
ขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย กูจะไปกินสุกี้ตรงคลองเตยไปเปล่า
อืม
ผมบอกว่าไม่ไป ไม่ไป ขอเตรียมงานก่อน
อืม
เหลือเยอะเลยไม่เสร็จ
อ่า
ผมก็เลยถามพี่แบงค์ว่า พี่แบงค์จะกลับมาเปล่า บอกว่าเดี๋ยวดูก่อน มันให้คำตอบแล้วว่าเดี๋ยวดูก่อน
อ่า
เราก็โอเคไม่เป็นไร นั่งทำงานนั่งกรีดกระดาษนั่งแปะนู่นแปะนี่ สักพักหนึ่ง มีเสียงเปิดประตู ซึ่งผมทำงานอยู่ชั้น 2ข้างล่างคือห้องครีเอทีฟ
อ่า อืม
ห้องครีเอทีฟ โปรดิวเซอร์อะไรทั้งหลายนั่งอยู่ข้างล่างหมด ห้องเก็บพ็อปห้องทำ art อะไรอยู่ชั้น 2อยู่ๆห้องครีเอทีฟ
อืม
ประตูมันเป็นประตูเลื่อนนะ
อืม
แล้วเป็นประตูไม้เก่าๆแม่งเลื่อน คลืด
อ่า
เวลาคนเปิดประตูตอนเช้าๆมีคนเยอะๆเนี้ยประตูเนี้ยจะได้ยินเสียงตลอดว่าแบบเปิดมามันก็จะดังคลืดแล้วก็ปิดดังมากเพราะประตูมันหนักไง
อืม
คนก็เลื่อนปิดแรงเพราะมันต้องใช้แรงเยอะมันก็ตึ้งอย่างเงี้ย วันนั้นผมได้ยินเสียงเนี้ย คลืด ตุ้ง
อืม
คลืด ตุ้ง จนผมแบบ เฮ้ยพี่แบงค์กลับมาเปล่าวะไอ้เฮียร้านไม่เปิดเปล่าวะ
เออ เออ
เลยวิ่งลงไปดูเว้ย
อืม
ไม่มีไฟเปิด
เออ
สตูข้างล่างคือมืดหมด
มืดตึ๊บเลย
มืดหมด
อืม
มืดหมดผมก็ เฮีย ไม่มีใครกลับมาวะ
อืม
ไหนเช็คให้ชัวร์ดิ
อืม
วิ่งลงไปชั้นหนึ่งเลยมันเป็นบันไดวนวิ่งลงชั้นหนึ่งเลย
เออ
เปิดไฟหมดเลย มีใครแอบอยู่ปะวะเช็คหมด
เออ
เช็คหมด ไม่มีเว้ย
อืม
ไม่มีใคร
แล้วประตูนั้นยังปิดอยู่เหมือนเดิม
เออ
ปิดอยู่
อ้าว
แต่ก็ต้องทำงานอะ สุดท้ายก็ต้องแบบ ฝืนสังขารตัวเองทำงานด้วยความกลัวทำงานไปเรื่อยๆทำงานทำงานทำงานสักพักหนึ่ง จากเสียงเปิดปิดประตู
เออ
เป็นเสียงเดินขึ้นบันไดระหว่างตรงกลางของบันไดอ่ะเวลามีคนเดินอ่ะหรือว่ามีคนเหยียบมันจะดังแอด
แอดอ่า
แอดแอดอยู่ประมาณ 3-4 ขั้น
เออ
เสียงคนแบบเหยียบบันไดอ่ะ แอด แอด แอดเหมือนเดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
เดินขึ้นเดินลงให้มันมีเสียงอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
คุมสติไม่อยู่แล้ว
เออ
คิดอยู่อย่างเดียวคือกูจะกลับบ้านแล้ว
เออ
แต่อีกใจหนึ่งลังไว้ว่าแบบเฮียไม่ได้
อืมอืม
ตี 4แล้วถ้ากูกลับบ้าน ถึงบ้านตี 4:30
อืม
กว่าได้นอน ตื่น6 โมง
อืม
โอ้ยเอาอะไรตื่นล่ะ
เออ
โดนทันบนมาแล้วนะตอนนั้นคือเคยมาสายทีนึงโดนหัวหน้าด่าว่าแบบมึงมาสายอีกนะมึง
อืม เออ
กูจะไล่มึงออก
เออ
ได้คำตอบคือ กูนอนแม่งนี่เลย
เออ
มึงจะเดินมึงอะไรมามึงมาเลยกูแม่ง
เออ
ใจดีสู้เสือ
เออ
ที่ทำงานผมที่นั่นอ่ะผมจะเก็บถุงนอนไว้อันนึงเป็นถุงนอนตัวหนอนอ่ะ
เออ เออ
เอาตัวสอดเข้าไป ผมก็แบบ ปิดประตูปิดไฟ เก็บของ นอน
เออ
ในมุมห้องเลย แต่สิ่งที่เกิดหลังจากนั้นคือเสียงประตูกูเปิดคลืดห้องกูนี่เปิดเลยแต่กูไม่ได้หันไปดูนะ
เออ
กูนี่แบบเฮี้ยนน้ำตานองเลยนะโมตัสสะน้ำตานอง
เออ
ห้องไม่รู้เรื่องเลยสวดมนต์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  เสียงลากเท้า ฟืด ฟืด
เข้ามาหาเราเหรอ
จากข้างหลังอะคิดดูดิคนแบบ
อืม
อ๋อแล้วน้องตะแคงข้าง
นอนตะแคงข้างคือ ประเด็นคือเราไม่กล้าหันไปทางนั้นอยู่แล้วเรากลัวแบบเดี๋ยว
อ่าอ่า
วิญญาณแบบว้าวว้าวอย่างงี้ ตายห่าไม่ต้องนอนพอดี
เออ
นี่ตัดปัญหาเลยกันนอนแบบหน้าชนผนังไปเลยนอนแบบสวดมนต์อย่างเงี้ย สักพักหนึ่งเสียงเท้าแบบใกล้เราเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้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 เราเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็แบบ สวดมนต์อย่างเดียว จนเสียงลากเท้ามันมาหยุดอยู่ข้างหลังเรา
โอ้โห
หยุดอยู่นานมาก พยายามจะฟังว่าแบบมัน ยังอยู่ไหมวะ
เออ
พยายามจะฟัง กำลังจะแบบหันไปดู ถุงนอนถูกดึงฟืดเลย ผมแบบเฮือกอย่างนี้เลย
เออ
ผมก็แบบเฮีย เกิดขึ้นอะไรกับกูวะไอ้เฮียโดนดึงถุงนอน
เออ
ดึงไปไกลแค่ไหนอะ
ไม่ไกลเหมือนกระชาก
เหมือนกระตุกกระตุกเงี้ยอ่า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 
เหมือนกระชากแรงๆทีเดียว หลังจากนั้น ผมนึกผมไม่เห็นอะไรอีกเลย
เออ
คือเหมือนสลบไปหรือ
สลบไปเลย
กลัวจนสลบไปเลย
ใช่
เหรอ
เออ
จนลูกน้องขึ้นมาตามอ่ะตอนเช้าอ่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ยันเช้าเลย
ใช่ คือหลับไปเลยอ่ะโดนกระชากแล้วนะผมจิต
เออ เออ เข้าใจ
คือแบบโดนกระชากปุ๊บ หายจิตวิญญาณหายไปเลย
เออ
แล้วคือรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือมีคนมาเรียก
อืม
ไอ้เหี้ยเราเล่าเรื่องนี้ให้รุ่นน้องฟัง ว่าแบบเหี้ยเมื่อคืนกูเจอเรื่องนี้มาเหี้ยระทึกระดับมิดแอนกรีดเลยเหี้ย
เออเออเออ
หลังจากนั้นเรื่องเล่าออกมาเลยจ้ะ
อืม
แม่บ้านอ่ะอันนี้จากพี่ที่ทำกราฟิกก่อน
เออ
บอกว่านั่งทำอยู่ นั่งทำงานอยู่ใส่หูฟังนั่งทำงาน สักพักหนึ่งเห็นเหมือน ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวมีอายุหน่อย
เออ
เดินผ่านวูบไป
เออ
ไอ้นี่สะดุ้งฮึ นั่งทำงานอยู่อะ
เออ
อยู่ตรงริมกระจกพอดีอะ เดินผ่านแวบเลยอะ
เออ
นี่จากพี่ CG
เออ
แล้วก็เจอพี่แม่บ้านอีก
อืม
พี่แม่บ้านบอกว่า โอ้ย หนูเจอจนชินแล้ว
เอาเหรอเขาบอกเลย
ใช่พี่เอกหนูเจอจนชินแล้ว
อืม
หนูนะมาทำความสะอาดตอน6 โมงเช้านะ เสียงเปิดประตูจากห้องอาบน้ำเดินเข้าห้องผู้หญิงเนี่ย หนูได้ยินบ่อย
อืม
จากห้องอาบน้ำเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ย
อืม
เปิดประตูจากห้องนึงไปอีกห้องนึง
อ่า
โอ้หนูได้ยินบ่อยแล้วหนูชินแล้ว หลายวันผ่านมาผมก็รวบรวมสติ พยายามคิดว่าแบบเฮียเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวะประมวลผลเลย
อืมอืมอืม
ประมวลผลว่าแบบ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ย นั่นคือผีใช่ไหม
อืม
ถ้าผี เขาไม่ได้ทำอะไรเรา เฮ้ยมันก็แค่นี้เองนี่วา
เออ
เมื่อแค่นี้เองเขาแค่
ดึง
ดึงที่นอนกูจนสลบไปเท่านั้นเอง
มาจริงๆอ่ะเขาอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าทะลึ่งเสือกหลับไปก่อน
อืม เออ
นึกออกปะ
แบบว่าตื่นมาแล้วแบบหน้าแบบโดนเมจิกเขียน
เออ เออแล้วกูทำไงอ่ะก็กูหลับไปแล้วอ่ะนึกออกปะ
เออ เออ
คือนั่นแหละผมก็ประมวลผลว่า ผมถูกผีตอนนั้นปลดล็อก
อ๋อ
อ๋อทำให้เราหลังจากวันนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลย
ดวงวิญญาณนะ ใช่เพราะผมรู้สึกว่า อ้าวแค่นี้เองเขามา
อืม
เขาก็มาทำเราแค่นี้เอง
คราวเนี้ยวันเนี้ยมาที่ช่องพวกผมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยก็สบายสบายนะ
อืม
เป็นการมาเล่าเรื่องผีแบบเหมือนให้น้องๆฟังอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ดูชิลดี
อืม
ไม่เหมือนแบบว่าเราไปออกรายการที่มันเป็นทีวีอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบ
อ่า
มี act นิดนึงอะไรเงี้ยมีทรงนิดนึงแต่อันนี้ก็ดูสบายสบายชิลๆอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่มีเงินไม่ใช่อะไร
ใช่แล้วก็ไม่ประเด็นคือพวกมึงก็ไม่ได้ให้เงินกูด้วยเห็นบอกมีสปอนเซอร์แต่ก็เรียกกูมาฟรี
<laughs> ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าบอกเลยว่าเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะสนับสนุน
ไม่มี เออ
SME ไทย
อ๋อดีจังยังไงฮะ
สำหรับให้คนที่อยากจะแบบว่า โปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเป็น SME ไทยเป็นแม่คงแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ติดต่อมาได้เลยราคาพิเศษ ถูกเป็นพิเศษ
อ่า
คนที่เริ่มทำธุรกิจเอ๊ะจะ
อืม
ใช่
หาช่องทางอยากจะโปรโมทยังไงดี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ติดต่อมาได้เลยครับทาง bangkokhorror@gmail.com ครับผม
ได้
อืม
หรือว่าทักมา inbox ก็ได้ท
ไดุ้เพราะว่าอยากช่วย
กช่องทาง
SME จริงๆ
ใช่อยากช่วย SME
เนาะเราก็จะได้แบบ win-win ไปทั้งคู่ด้วย
อ่า
ใช่ฝากช่องพี่เอกอีกทีนึงแล้วกัน
ช่องผมนะครับใน Facebook นะครับเอกกี้เอกลักษณ์ประกันสมบัตินะครับแล้วก็ใน IG ก็เป็นเอกกี้ AE 2 KY ส่วนใน TikTok ผมมี2ช่องทางนะครับก็คือวัยรุ่นในตำนานแล้วก็เอกเอกรีวิวให้หน่อยครับ
อืม
เออช่องต่างๆที่เอกกี้ทำอะไรบ้างฮะ
ช่องผมเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการรีวิวเสื้อบอล
อืม
เป็นหลัก แล้วก็พูดถึงเรื่องฟุตบอลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปะปลายครับผม
อืมก็ไปตามกันได้เนาะ
ใช่ครับผมไปตามมาได้ช่วยตามหน่อยนะ
อืม ใช่ครับก็ฝากทุกคนกดติดตามคนละ2ทีนะ
ทีเดียว
<laughs> ทีเดียว
กดทีเดียว
เขาว่ากดให้สองทีทำไมไม่เอาอ่ะ
กดทีเดียว เออ
กูต้องการทีเดียว
เออ
สองทีไม่ได้
ใครอย่าทะลึ่งกด2ทีนะ <coughs> เอาทีเดียวนะทีเดียว
เออ เออ
แล้วไม่ใช่ว่าอีกวันหนึ่งมึงมากดอีกทีนะไม่ต้องวันละทีนะขอครั้งเดียวทีเดียว
เออ เออ
แต่ถ้าชอบมากก็กด report ได้
ใช่
report ว่าช่องนี้ดีจัง
อืมใช่
<laughs>
BANGKOK HORROR.